สิบ อาชีพที่มีรายได้สูงในประเทศออสเตรเลีย อาชีพอะไรทำรายได้สูงสุดในประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งอาชีพที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจเลย สวัสดีค่ะ เอมี่จาก iMigration นะคะ วันนี้เรากลับมาคุยกันเรื่อง สิบ อาชีพที่มีรายได้สูงในประเทศออสเตรเลีย ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาทำสำรวจมาแล้วว่าจากการยื่น tax return ในปีก่อนๆว่าอาชีพอะไรทำรายได้สูงสุดในประเทศออสเตรเลียนะคะ list มา สิบห้า อาชีพ แต่ว่าวันนี้เราก็จะคุยกันถึงแค่ สิบ อาชีพแรกนะคะ เป็น top สิบ ซึ่งอาชีพที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจเลย ศัลยแพทย์ทางด้านประสาทเป็น neurosurgeon เนี่ยรายได้อยู่ที่ หกแสนสี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ส่วนอาชีพที่สองเนี่ยคือเป็นวิสัญญีแพทย์ วิสัญญีแพทย์รายได้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญต่อปี อันดับที่สามอะค่ะ ไม่ใช่เป็นนายแพทย์แล้วนะคะ เป็นอาชีพทางด้าน financial dealer ก็คือเป็นนายหน้าทางด้านการเงินนะคะ ค่าตอบแทนอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อปีค่ะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ กลุ่มอาชีพเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเสียภาษีเนี่ย average อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันดับที่สี่เนี่ยจะเป็น internal medicine specialist นะคะ จะเป็นแพทย์ที่ดูแลโรคที่ซับซ้อนหรือว่าโรคที่ยากที่จะวินิจฉัยได้นะคะ ค่าตอบแทนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญต่อปีค่ะ ส่วนอันดับที่ห้าคือจิตแพทย์จะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อปี อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยเนาะ ส่วนอันดับที่หกเนี่ยเป็น other medical practitioners นะคะ ก็จะเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านอื่นๆ อย่างเช่นเฉพาะทางโรคผิวหนัง เฉพาะทางโรคลำไส้ หรือว่าจะเป็นสมองหรือประสาทอะไรก็ว่าไปเนาะ อาจจะเป็นแพทย์ที่ทำในห้องฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่าตอบแทนอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อปีอะค่ะ อันดับที่เจ็ด อันนี้จะออกมาละ ไม่ใช่แพทย์ ก็คือ judicial หรือว่าเป็น other legal practitioners นะคะ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย อาชีพทางด้านกฎหมายต่างๆ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายทางด้านศาล ทางด้านอัยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญค่ะ ส่วนอันดับที่แปดเนี่ย อันนี้คือ ซี อี โอ หรือว่าเป็น managing director ภาษาไทยเรียกว่าประธานกรรมการผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเป็นคณะกรรมการผู้บริหารของบริษัทนะคะ ค่าตอบแทนจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก เหรียญค่ะ ส่วนอันดับที่เก้าเนี่ยจะเป็น mining engineer นะคะ เป็นวิศวกรเหมืองแร่ที่จะมีหน้าที่ควบคุมวางแผนสำรวจขุดเจาะแร่ต่างๆนะคะ ค่าตอบแทนอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญต่อปี อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย สาเหตุที่วิศวกรเหมืองแร่ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงเนี่ย เพราะว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ทำแร่ทำเหมืองอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะรวยอ่ะ เขามี capital เยอะที่จะลงทุนหรือว่าจะจ้างให้ค่าตอบแทนสูงๆ เอาพูดจริงๆ คือถ้าสมมติว่าต้องไปอยู่ในเหมืองยาวๆนานๆเนี่ย หนึ่งเดือนหรือว่าอยู่สามอาทิตย์ในเหมืองเขาจะทำเป็นแบบว่า fly in fly out อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าทำงานสองอาทิตย์หยุดหนึ่งอาทิตย์หรืออะไรประมาณนี้ ค่าตอบแทนไม่สูงแรงจูงใจไม่ดีก็คงไม่มีใครอยากที่จะต้องบินเข้าบินออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ห่างกับครอบครัวอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ส่วนอันดับที่สิบเนี่ยค่ะจะเป็น financial investment advisor หรือเป็น manager นะคะ ก็คือเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุนต่างๆ ค่าตอบแทนเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห หกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด เหรียญต่อปีนะคะ เป็นค่าเฉลี่ย สิบ อันดับแรกเนี่ยประมาณ ห้า อาชีพเป็นอาชีพทางด้านการแพทย์นะคะ แต่ว่าอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ยจะมีหลายอาชีพที่จะเป็นทางด้าน ไอ ที หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ให้ว่าเราไปอ่าน article เต็มๆได้นะครับ อันนี้เป็นผลสำรวจของสถาบันในประเทศออสเตรเลียนะคะ เราก็มาคุยกันให้ทราบคร่าวๆว่าเอออาชีพอะไรในประเทศนี้เนี่ยที่เขาได้ค่าตอบแทนสูงๆบ้างเผื่อใครอยากจะย้ายมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียหรือว่าเราทำอาชีพเหล่านั้นอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเออค่าตอบแทนที่นี่มันได้ชัดเจนมากกว่าเนี่ยเราอาจจะย้ายประเทศมาแล้วก็มาทำอาชีพเหล่านี้ในประเทศออสเตรเลียก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ